ใส่เพิ่มมันยังอีกจับหนึ่ง
แล้วก็ใส่แล้วนะไม่กล้าไม่เห็นดอก
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องเข่งล้าสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เราเฮ็ดอนามัยนะ
วันนี้ก็มาพบพ้อกับสาวเข่งคือเก่าเนาะพี่น้องกับบรรยากาศยามบ่ายๆเนาะมื้อนี้สาวเข่งก็มากับทีมงานคือเก่าพี่น้องนี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ทางนี้ทางนี้
สบายดี
มื้อนี้เนาะสาวนัดเพิ่นซื้อตำให้กินพี่น้อง แต่ว่าเฮาสิเป็นแม่ค้าเองเนาะมื้อนี้เนาะ แม่ค้าเพิ่นยากเนาะเพิ่นเฮ็ดจามอะไรพี่น้อง
แม่ค้าไม่ว่าง
เพิ่นเสียบจามหัวใจจามไตแหละพี่น้องเฮาก็เลยสิจัดการเองเนาะ
จังได้
ตามมา
ซาปู
ลาย
ตามมาหุงกินเที่ยง
เออ ซาปูเพิ่นสิย่ำหุ่งเนาะพี่น้องลงมือเองเด้อเฮาเป็น
พอสิใส่
ฝากติดตาม
ตากล้อง
ให้ได้
ในเด้อ
<laughs> น้องนัดเพิ่นเป็นคนตำพี่น้องเดี๋ยวเฮากลับไปเบิ่งไปส้มนำกันเลยเนาะว่า
ใส่ห้ามากได้มาผิด
เพชรหามาก
ทำนี่แหละใส่เบิดได้นี่
อ๋อ ตอนนี้ซองไม่ค่าเพิ่นกำลังลุยเนาะโอ้ใส่หน่อยเซบหน่อยสลายเซบลายอย่าลายแล้วมันสินัว
ใส่ละลาย ใส่ละลาย
เพชรได้นี่
เอา
นี
ไปเอามีดมา
เอาออกมาก
่
ให้แน่
หนึ่ง เอาออกมากหนึ่งก็ได้
เออ สองสาวเป็นแม่ค้า
บวง
มังหุ่งเห่อมันบวม
ไปเอาไปเอามีดมา
สามอันเนาะ
เออ
เป็นยังคือมาตำเป็นหมาก
ตำ <laughs>
ตำกระปูใส่หมากหุ่ง
เออ เอาสิเอากระปูลงน้ำพี่น้อง ขอได้ได้จากนิ้วสองนิ้ว
อ่าอันนี้ได้ได้ได้เอานี่นางนี่นี่อัน มาหุง
ตอนนั้นตำหมุนแล้วเขาก็สิมาใส่ปลาแดกกันเลยพี่น้องบ้านนี้
ว่าสุภาพ
ปลาร้า ปลากินมาปลาแดก อ้าวก็อยากมีน้ำ ปลาแดกปลาแดกอันนี้ปลาแดกยัง
ปลาแดกกระปู ปลาแดกกระปูนา
มันบ่มีน้ำเลยเฮ้ย
ร้านนี้นี่เลยแต่
ถามเราที่ละใส่แบบใด
ร้านนี้ใส่นี่
เขาบ่ได้เป็นแม่ค้าพี่น้องเขาเลยกล้าบ่ถึกเนาะว่าต้องใส่สำใดสำใดเนาะ ต่อมาก็สิเป็น
บ่เค็มแล้วก็พอ
มะเขือ
มาซอยมัน
เอาเขาบ่มีมีดเลย เขาบ่มีมีด ยืมก่อน
ได้สิแล้ว
คืออยู่บ่ เป็นแม่ค้านี่คืออยู่บ่วะคืออยู่
คือสิบรอด โอ้ยเนาะ เย็นจนเหนื่อย
โอ้ ปอกมะเขืออย่าว่าอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ต่อมาก็จะเป็นหมักเร่นเนาะ แบบหมักเล่นใส่น้อยหนึ่งเนาะต้องหน่วยก็พอ
พระ
มากยัง
มะเขือเทศจ้า
คนไทย บ่แม่น มะพะเทศ มะเขือน่ะได้สิเทศมีแต่พระและเทศ
จัดไป
ดูว่าลิ้นหมกกันเลยบาทนี้ มีหมกไก่
อ่ะเสียบมา
โสด
ต่อไปก็จะเป็นยัง
มะกอก
เส้นยงมืออะไร
ฮะ
ยงมือ
มะกอก ใส่หน่วยหนึ่งก็พอพี่น้องต้องใส่ลายแบบ
เป็นยัง
แบบว่าห้ามหมักก็ได้
หมักก็ใส่ซะ
หน่วยเดียวอะไร
ใส่ตามประเพณี
ตามที่นี้ขันพิธีพิคองนี่คือสิบริกินเนาะ
เพิ่นมีให้ใส่แล้วก็ใส่ อ้าวเอ้ยลืมลืมหมักนาว
มานะ
เคียงกับต้องใส่แบบนี้เลยจ้า
ป้าได้บ่มีนี่
กับมะนาวยังเอา เอา
ป้าได้บ่
ปาไปก่อน
ไม่ยัง
ยำปูเขาก็ตำเลย
โอ้เจ็บเด้
ตำปูนานี่พี่น้องโตกระปูเบิ้งแผ่นเบิ่งเนาะ มันหมุนหรอปะจ๊ะ
ยังอยู่ได้ยังย้ำบักหุ่งอยู่
นี่ กระปูดอง เอากระทะเส้นมังหุงเนาะพี่น้องบัดนี้ ตอนนี้เนาะพี่น้องเขากับได้ยำมังหุงแล้วตอนมังหุงซาปูนามาเบิ่งดู
ผ่านอยู่บ่แบบนี้
โอเคอยู่ได้ ผ่านผ่าน เขาก็ใส่เขาใส่มังหุงโบราณเลยพี่น้องชิ้นนี้เส้นกระปุ้นเนาะ ตำยี่สิบบาทพี่น้อง เป็นบอก
ใส่แล้วหน้าไม่ค่ากับบ่อยู่นี่ครับ <laughs> เป็นไม่ค่าเองนะไม่ค่าบ่อยู่
ซองจับเนาะเป็นว่าเป็นว่าว่าซองจับ จัดไปเลยจ้า ใส่เพิ่มมันยังอีกจับหนึ่ง
แล้วก็ใส่แล้วนะไม่ค่าบ่เห็นดอก
รอดีกว่า เดี๋ยว เอฟ ซี จะว่าเขา
สายหลักนี่นี่
กับปุ่นซองจับ มาเปิดดูนี่
อืมน้ำลายไหลเลย
เขาตำมันบ่เป็นน้ำ
น้ำลายไหลเลย
เดี๋ยวเฮากะสิมาซีมกันเลยนะพี่น้องว่ารสชาติมันจะเป็นจะไดย่านแบบนัวเป็นนัวนะ ขออนุญาตใส่มือจับเลยเด้อ
หูบเอาได้เส้นกระปุ่นนะ หูบไปไม่แห้งเลย เป็นอะไร
จาง เออใส่น้ำปลา ใส่มะนาวอีกหน่อยนะพี่น้อง
บีบมะนาวคือยานมะนาวเด่นใส่ตานี่แหละ
เป็นจางนัวนัวนัวแหละพี่น้องเริ่มนัวนี่ ลุย นัวขักอะไรเศร้าหนักมันใส่เป็นนัวหลายไป มาซิมนะแม่
ซีมลูก
โอเคจ้ะ เดี๋ยวเราไปเอาจานมาก่อนเนาะพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวเอาจานมาแล้วเนาะพี่น้องลอยผักสลัดมานำ ตักก่อน ไม่เป็นไม่ค่าต้องไว้เนาะ <laughs> แล้วเอาไว้ใส่เนาะสากแล้ว
ปงไว้แถวนั้นแหละ
เป็นแม่ค้านี่ต้องไว้เนาะพี่น้อง <laughs> กดความเลย
ว้า
ใส่หอมซองนี่บดบ่ต้องซีมเลยจ้ะ เขาใส่มังหุงหน่อยนะพี่น้องเขาเน้นเส้นข้าวปุ้นเนาะ ใส่เรามาสิบพันแล้วอะ มันเป็นสี่ยักษ์ไปก่อนนี่ <laughs> พี่น้องผักอลิเซียได้แต่แบบมันแบบเป็นน้ำเนาะ เพราะว่าปลาแดกเรามันบนน้ำบนลายมานี่ เป็นยังบ่ได้ต้มพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะมาเอาผักเนาะพี่น้องอัดถกไป พอดีผักเนี่ย เอาบลายดอกมันเบิดจะมาเอาใหม่ ถ้าบ่เบิดมันจะเป็นเหงื่อ นี่ เดี๋ยวเรากลับไปกันเลยเนาะพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟจ้า มาเด้อทางไหนมาเด้อ
ใส่กินรู้
จัดโต๊ะก่อน
หอมจังเลย เอาหมวกเองเลย
นี่พี่น้องเป็นเป็นไง เอามือยุบเลยบอ
ใส่มือเลย
ลงมือกันเลยพี่น้องมานี่กินก่อนสับปูนาดีกว่า
อื้อน้ำลายไหล
กล้องแบบลายเยิบเยิบ
ไหลแล้วบัดนี้
ซีมือฟีมือเจ้าของ เป็นยังไง
แซ่บ อืม แซ่บเลย
ยักจ้างบ่
อืม
แซ่บแซ่บ
หน่อยหนึ่งได้น้ำปลา
อ้าวน้ำปลานี่
แซ่บไปก่อนมา <laughs> มันไม่จะใส่น้ำปลาอีกก่อน
โอ้ บ่ได้อีหลีพวกนี้เนาะ
กินแล้วยังปรุงเนี่ย
เผ็ดแล้วได้แบบนี้
กระล้นเลย ไปกินน้ำลังก็เจอน้ำปลา
เฮ็ดกะบ่กะบาบ
อืมสี่หมากยังเผ็ดเนาะ
มามาพี่น้องมานี่ ใครเคยเห็นกินแล้วยังปรุงเลย กินแบบอะไรเนี่ย <laughs> เปลี่ยนตากล้องมากินเลยพี่น้อง
นัดนั่งนั่งนึกว่าปู
อืม
นี่ข้างนี่ก็ได้
อืมเอาตูดไปอีก
มาเลยมั้ย
เป็นจังไดเนาะตากล้องของเขา
ครับ ยังรู้สึกจางๆอยู่เลย
<laughs> ต้องถอกน้ำปลาใส่อะไร
จักวัน
ใส่บ่วงพี่น้ามานั่งทางนี่
จัก จักว่าหน้าคอยนะกล้องเขาเพลงคือพีแหละ
อืมมันอยากมืดเนาะพี่น้องมันอยากสะท้อนแสงเนาะ
เตี้ยเลย
แซ่บ
เพชร
จ้ามแล้วก็ยังบริเหตุอยากกิน
อืม
อาทิตำใส่กะปิเนาะ
อืมกะปิหน่อยหนึ่ง
อืม บ่ได้ใส่ซ้ำ
กินไม่ได้กันไหนสิอ้วน
หาแฟนนะ
ยี่สิบบาทก็ถือว่าหลายอยู่พี่น้องตามยี่สิบบาทเนาะ
แม่น
พอกินนะอยู่บ้านสะเข่งนะ น้ำกระจอกละพัน
เยอะแยะ กินมาเบิดครับ
อืม เสียดายแต่บ่มีเงินซื้อยังวะ <laughs> เออ จัดไป
ไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง
แซ่บว่าซั่น ก็พอกินอยู่พี่น้องแต่ว่ามันอยากจางๆหน่อยหนึ่งด้วยแมลงวัน
ไม่เป็นไรเป็นของคู่กัน
อืมเรื่องธรรมดา บ่มีค่าตั้งกล้องพี่น้อง <laughs> เห็นบ่เห็นซาปูนาเนาะบ่ว่ากันเนาะ
ได้ยินแต่เสียงก็พอละ
วันศิลนะนี่ค่ะ วันศิลนะ
มื่ออื่น
อืม
วันนี้วันโกน
ตั้งกล้องเนาะมัน
ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่
ใส่มือแซ่บ
อืม คิดไม่ถูกว่าเป็น
เผ็ด
ห้องบทเท่านั้นอยู่แล้ว
อืม
ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้อง
เอาใส่ใส่อีกเนาะ ก็บอกเอาออกเนี่ย
สามหมากพอดีเนาะ
อืม
สามคนคนละมา อยากอังเดบัดนี้
เก่งเอามาใกล้กันดูหน้าเขาภายใน
บ่แพ้นาคอยดอก
จกข้าวเหนียวปั้นข้าวเหนียว
อืม เบิ่ง
จำเบะจำเบะแซ่บคักแซ่บหลาย
บ่มีปิ้งไก่เหรอ <laughs> อากาศร้อนๆน้ำซาหมังนาว จอดละพันกีบน้องจากบาท สามบาทบ่
หืมอืมสองบาทครึ่ง
สองบาทบ่ สองบาทห้าสิบสตางค์
เข้าบ้านแล้วนะมาบ้าน แรงออกไปอีก
ต่อมาอันนี้นะ มาแล้ววะ มีบ่มือนะ
ไปตลาดมาดิ
บ่มีก็บ่ใส่
เออพาเราไป เขามาส่งกับมะแดงให้เรา อ้าว
ลูกค้า ขอบใจหลายๆ
อันน้ำแดงให้เองนะเฮ้ย
มาเป็นไหมค่ะดีได้ไหม
สามบาทซะไหลเต็มเอ้า
ใครให้ นาวบ่ อืม
สามมักนาวพี่น้อง แต่ว่าเขาไม่ได้ใส่มะนาวเนาะ
น้ำแดงบ่
อืม
เสียค่ะเสียดาย
กินนังเลมัน กินลา บ่กิน กินเส้น
อืม
กินเส้นอีกแล้วนะ
เบิด
เด็กแซ่บ
ฉันแซ่บได้อันเนี้ย
แซ่บอันไหน
ทำเนี่ยพอดีเองค่ะ เผ็ดอยู่แต่พอดีแซ่บ
แมงวันพี่น้อง
คือมันเหม็นแมงเดือนบ่
เนาะ แมงมือเอาเอาสิว่าลาแมงมือ
แมงวัน
<laughs> กินตำกะแมงมือหลายหลายบ่
ฝากติดตามช่องเด้อ
เอาไปเอาน้ำบ่
หอมบ่หอมบ่หอมกระเทียมเจียวมันหอมเบิดเนาะ เราว่าเบิดคือกันลูกค่ะ
อืมไปเอาน้ำน้ำน้ำละล่ามากินมั้ง
เบิดที่สอง
ปิวแล้วหอบหนึ่ง
ตอนนี้เราก็ได้ยาแล้วเนาะพี่น้องเซ็ตอุลูดเนาะเรือแต่หมักเล่น
ไม่ได้รสชาติ
สมโอ้ย
สับปุนากินหมี่ต่ออีกวันนี้โป้เก่งอะไร
กินได้กินบ่อิ่มให้จับให้หมูจับกล้องหมูงอเลยนะ
อันนี้เบิร์ดอันนี้ ก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เราก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ส้มนะอัน
ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อ พอกันคลิปหน้าจ้า
ยัง